ร้านแอดมินฟลิ้นบริการซื้อขายไอดีเกม FIFA Online 4 ROV แล้วก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟลิ้นเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้ที่ผมเราจะมารีวิวทีมกันนะผมเป็น full team บาร์ซ่ายุคปัจจุบันนะครับนะก็ยุคนี้เป็นยุคที่ Xavi นั้นได้คุมทีมนะแล้วก็ได้เสริมนักเตะกองหน้าใหม่ๆมาเยอะแยะเลยนะครับนะแล้วก็ล่าสุดไปยิงทางด้านเรอัลมาดริดไป4-0กันเลยนะก็เลยมาเป็นเหตุผลให้มาจัดทีมนี้นะครับนะบาร์ซ่ายุคปัจจุบันนะโอเคครับเดี๋ยวไปดูนักเตะในทีมกันนะครับ full บาร์ซ่ายุคปัจจุบันมีใครกันบ้างนะครับไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็น full team บาร์ซ่ายุคปัจจุบันก็ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ เป็นตัวนักเตะที่คือยุคปัจจุบันทั้งหมดแล้วเป็นการซื้อมาใหม่หลายตัวเลยนะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันที่กองหน้าเลยนะปีแอร์เอเมริกโอบาเมยังนะครับ ดึงมาจากอาร์เซนอลนะครับนะก็ถือว่าปีนี้ใช้เป็นบวก6เลยปี cap นะปี top สุดของโอบาแล้วนะก็ stat ถือว่าได้เลยนะเล่นหน้านะครับคือปีนี้จริงๆตอนอยู่อาร์เซนอลมันมีเล่นปีกไงมันเลยมี early cross นะ คือถ้าเป็นไม่ได้ปีนี้มี finesse shot หรืออะไรนี่จะดีมากเลยนะโอบาแต่ว่ายิงแค่นี้ก็คมอยู่แล้วแล้วความเร็ว speed ต้นนี่คือเยอะอยู่แล้วนะบวก6นี่ติด speed นี่หายอยู่แล้วนะโอบานะจบสกอร์ดีด้วยตัวใหญ่ด้วยกองหน้าตัวใหญ่นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 35,000 ล้านนะครับโอบาเมยังปีกสองข้างนะครับเดมเบเล่กับแฟรันตอเรสนะแฟรันนี่บวก8 20 U เลยเดมเบเล่ BTB บวก7นะครับ ก็ถือว่าเร็วทั้งคู่เลยนะเป็นสายความเร็วตัวที่แบบว่าไม่ค่อยบางมากด้วยนะแล้วเร็วจัดๆเลยนะครับคล่องตัวด้วยนะ เนี่ยแฟรันนี่บวก8นี่ความเร็ว128 speed ต้น130เลยนะโอ้โหถือว่าสุดๆนะพลังโดยรวมประมาณนี้จบสกอร์ก็เยอะนะครับแต่ละคนนะสองคนนี้นะครับแดงหลายอันเลยนะ คล่องตรงคล่องตัวเลี้ยงบอลนี่เยอะอยู่แล้วยิงโค้งเดมเบเล่เยอะนะเพราะปั่นดีนะเดมเบเล่นะครับ เนาะเรื่องความแข็งแกร่งนี่โอ้โหแฟรันนี่ไป105นะเดมเบเล่อยู่87เอง นะ ก็พลังแฝงประมาณนี้เลยนะมีเลี้ยงบอลผ่านเหมือนกันนะครับเดมเบเล่ไปเลี้ยงบอลเร็วนะแฟรันเป็นปั่นแทนเนาะ ราคาแฟรันอยู่ที่50,000 ล้านนะ เดมเบเล่อยู่ที่30,000 ล้านนะครับผมประมาณนี้ กลางสองคนนะครับ เป็นเปรดี้กับแฟรงกี้เดยองนะก็คู่นี้ถือว่า ช่วยกันทำเกมได้ดีมากเลยนะในยุคปัจจุบันนะเปรดี้ก็เก่งนะครับเดยองก็อยู่กับทีมมานานแล้วก็ถือว่าเก่งอยู่นะ ครับก็ประมาณนี้เลยเปรดี้นี่ก็22 TY นี่คือปี top สุดแล้วนะเดยองก็21 TS ก็ top สุดเหมือนกันนะ จัดประมาณนี้เรื่องการเล่น CM นะทำเกมได้ยิงได้นะครับสองคนนี้นะจ่ายบอลดี นะครับพลังแฝงก็ประมาณนี้นะเปดี้มีปอดด้วยนะโอ้โหถือว่าใช้ได้เลย ราคาเปดี้อยู่ที่ 5,000 ล้านเองนะเดยองอยู่ที่ 16,000 ล้านนะอันนี้ต้องตีเอานะราคามันบั๊กนะครับ กลางรับนะครับเซกิโอบุสเกตนะ BTB นะครับบวก5ก็เป็นตัว CDM ตัวเดียวเลยนะยืนค้ำเลยแนวหลังนะครับ คือไปดูนั้นล่าสุดมาบุสเกตนี่เป็นตัวที่แบบว่าบอลจะไม่อยู่กับตัวนานนะจะเป็นแบบว่า จ่ายออกไปพอได้บอลปุ๊บจ่ายทันทีอะไรประมาณนี้ไม่ห่วงบอลนะบุสเกตนะครับก็ เนี่ยส่งสั้นไป130เลยนะ พลังแฝงก็ playmaker กับ swerve นี่ดีเลยนะเป็นกลางรับคือแบบพอลาได้บอลนักเตะจะวิ่งทำทางกันประมาณนั้นนะครับ ราคาบูสเกตอยู่ที่ 3,000 ล้านเองนะแต่ stat 120เลยนะโคตรน่าเล่นนะครับ วิงแบ็กสองข้างนะครับจอร์ดี้อัลบานะครับกับเตอร์จิโนเดสนะครับนะก็จริงๆแบ็กขวาจริงเป็นอาราโคนะแต่ว่ามันไม่มีขายในตลาดเลยก็เลยเอาเป็นเดสปีนี้แล้วกันนะถือว่าเก่งเหมือนกันนะครับ 20U เหมือนกันนะ เดสบวก7อัลบาบวก8นะก็ stat ประมาณนี้อัลบามันเร็วอยู่แล้วนะเป็นวิงแบ็กเติมเกมนี่แบบขึ้นลงสุดนะครับอัลบานะ เดสก็น่าจะทรงคล้ายๆกันนะเพราะไม่เห็นเห็นแต่อัลบา นะครับพลังแฝงประมาณนี้เลี้ยงบอลเร็วเหมือนกันนะวิงแบ็กสองข้าง ราคาอัลบาที่ 10,000 ล้านนะเดสบวก7อยู่ที่ 2,000 ล้านเท่านั้นนะครับประมาณนี้ กองหลัง2คนนะครับเอริกกาเซียกับเคราดปีเก้นะกาเซียจริงใช้ปี E21 บวก8นะแต่ว่าไม่มีขายก็เลยเอาเป็น 20 NG บวก8มาแทนก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะก็เก่งเหมือนกันนะครับ ปีเก้ก็ปี top สุดเลยแล้ว BTB บวก5นะก็ stat ประมาณนี้เลยนะถือว่าโคตรน่าเล่นนะความเร็วปีเก้นี่ก็112ก็ถือว่าไม่น้อยนะเอาจริงก็เล่นได้อยู่นะไม่ช้ามากแต่เล่นในเกมก็ช้าอยู่ดี <laughs> นะพลังแฝงประมาณนี้นะ ปีเก้มี header กับ long pass นะอันนี้กาเซียนี่ไม่มีพลังแฝงนะครับก็แต่ก็เข้าบอลดีอยู่นะ ราคากาเซียอยู่ที่ 15,000นะครับปีเก้อยู่ที่ 3,000 ล้านเท่านั้นนะครับผม ผู้รักษาประตูนะครับ มาร์คอังเดเทอร์สเตเกนนะตัวนี้อยู่มานานแล้วนะครับแต่ว่าคือประตูบาซ่าในชีวิตจริงมันเหนียวนะแต่พอในเกมมันตัวมันเล็กเนี่ยแล้วมันก็แบบ ลูกยิงไกลก็อาจจะเซฟไม่ได้เพราะตัวมัน187เองมันโดดไม่ถึงอะไรประมาณนั้นนะแต่ก็ ถือว่าใช้ได้นะ stat เยอะด้วยนะบวก8ติด full team ก็107เลยนะครับ พลังแฝงที่ให้ก็ประมาณนี้เลยนะ ราคาก็อยู่ที่ 13,000 ล้านเท่านั้นนะครับ เนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับ 11 ตัวจริงนะของบาซ่ายุคปัจจุบันถือว่าใช้ปี top ของแต่ละตำแหน่งเลยนะแล้วก็ประตูนี่ปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับนะ ถือว่าน่าเล่นเลยนะปีนี้ FP ตัน215ด้วยนะครับ สำรองก็จะมีอันซูฟาตินะครับ อาดามาตอเล่ไม่มีนะเพราะว่ามันไม่มีขายเลย นะครับผม อันซูฟาติ 20U นะบวก6นะครับสำรองลุกเดยองนะครับ BTB บวก6ปีนี้2เท้าด้วยนะ สายเปิดมงเลยนะตัวนี้ เกมตันๆก็เอาเปลี่ยนลงมาเลยจริงๆถ้ามีอาดาม่านี่จะดีมากเลยนะเปิดเข้าหัว <laughs> อันนี้ก็มาตินเบดเบ็ดนะครับ E1 บวก6นะก็ใช้ได้2เท้านะครับเป็นปีกเป็นหน้าได้ เมมฟิสเดปายนะครับเล่นปีกเล่นหน้าได้เหมือนกันเดปาย นะครับผมเดปายจริงปีท็อปน่าจะเป็นปี21 TS ไหมแต่ว่าได้ปีนี้ E21 นะครับงบหมด <laughs> อึมตีตี้นะครับลองเล่นะเกลมองลองเล่ก็ได้แค่บวก5นะสำรองแล้วก็เซกี้บุสเกตนะครับ เอ้ยเซกี้โรแบโตนะครับไม่ใช่เซกี้บุสเกตก็เป็นสำรองกลางรับพวกนี้เนาะมันเล่นแบ็กก็จริงแต่ AP มันเกินแบ็กนะครับก็เลยเอาไปเล่น ได้3ตำแหน่งเลยตรงเนี้ยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ full team บาซ่ายุคปัจจุบันนะถือว่าสวยงามมากนะน่าเล่นมากนะ แล้วเล่นจริงมาแล้วนั่นคือโหดด้วยนะทีมนี้โคตรโหดเลยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวไปดู team color กันนะครับบาซ่าได้9คนนะเพราะว่าเหลือแฟรันกับโอบาเมยังที่ยังไม่ติดนะถ้าติด boost full team บาซ่านี่คือจะน่าเล่นไปอีกนะครับ stat จะเพิ่มอีกนะ ก็ได้ OVR บวก3ไปอย่างเดียวเนาะถ้าติดก็ได้ส่งสั้นบวก3กับคู่บอลบวก3ด้วยนะครับ แล้วก็มันได้บาซ่าปัจจุบันนะครับก็จะได้ ส่งสั้นบวก3คู่บอลบวก3ยืนตำแหน่งบวก2เลี้ยงบอลบวก2นะครับผมนะสำหรับบาซ่าปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวไปดูแท็กติกทีมกันนะครับก็ตั้งเป็นประมาณนี้นะเพราะว่าบาซ่ามันจะเกมเร็วนิดนึงแล้วก็เน้นที่ต่อบอลซะเยอะนะเพราะว่ามันจะต่อกันแล้วแบบมีช็อตก็แทงได้อะไรประมาณนั้นเกมเร็วด้วยนะในปัจจุบันที่แมตช์ล่าสุดที่เล่นเจอมาดริดเนาะ แล้วก็แท็กติกนักเตะนะครับใช้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะ วิงแบ็กก็จะขึ้น2เพราะว่ามันเติมด้วยนะชีวิตจริงมันเติมขึ้นนะ ก็จัดประมาณนี้เลย บทบาทนักเตะกัปตันทีม เป็นบุสเกตแล้วกันนะเสื้อมีปลอกแขนอยู่นะจะใช่ลูกโทษก็โอบาแบบเตะมุมก็เปดี้กับเดมเบเล่นะฟรีคิกก็เป็นเดยองแล้วกัน นะฟรีคิกดีสุดแล้ว110นะครับ ก็ได้อยู่ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full บาซ่ายุคปัจจุบันกันนะว่าจะโหดขนาดไหนนะครับไปดูกันปะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team บาซ่ายุคปัจจุบันกันนะก็ช็อตนี้ครับ เขาขึ้นเกมขึ้นมาแล้ววิ่งไล่แล้วตัดบอลได้ครับมาที่เฟรันตอเรสโอบาทำช่องก็แทงทะลุช่องไปเลยแล้วหลุดมาชิปเลยครับผมโอบาเมยัง ลูกนี้นี่คือเป็นเขาเรียกการหาช่องของตัวนี้เลยนะโอ้แล้วจ่ายมาสวยงามมากนะชิปข้ามแบบเหนือๆเลยนะโอบา <laughs> สวยงามจัดนะครับโอ้โหประตูจะคุบบอลไม่ทันนะ โอบานี่เป็นตัวที่มีพลังแฝงชิปด้วยก็เลยชิปได้นะครับลูกนี้นะ ก็ต่อมานะครับแฟรันตอเรส ไม่มีคนเข้าก็โยกไปโยกมาครับมาที่โอบาครับ มาถึงเดยองไหลมาเดมเบเล่เดมเบเล่ล็อกเข้าในเปรดี้โลเข้าไปเลยครับผมนะ เปรดี้นะตัวนี้คือเก่งมากนะเป็นตัวที่หน้าตาไม่เหมือนนะแต่ว่า AI โคตรดีเลยส่วนมากหน้าตาไม่เหมือน AI จะกลางแต่อันนี้คือหน้าไม่เหมือนแต่ AI โคตรดีเลยนะเปรดี้นะโอ้โหถือว่า จ่ายบอลการยิงนี่คือได้เลยนะเปรดี้นะครับเก่งมากนะ สำหรับใครทำบาซ่านี่น่าจะชอบเลยนะเปดี้นะครับ ตอนนี้ไปรันยัดเข้ามาที่เอาบาเปิดติดตรงนี้ยังไง เขาเคลียร์มาแล้วยังได้ที่บุสเกตครับ มาที่เดมเบเล่ดึงจังหวะก่อนเดมเบเล่ไหลโอบาแล้วย้อนมาให้เดมเบเล่ซัดโอ้โหเสียบคานไปเลยเสียบสามเหลี่ยมนะครับเดมเบเล่ ปีนี้คือเก่งมากแล้วยุคนี้คือยุค Xavi นี่คือเดมเบเล่ของชีวิตจริงนี่คือเล่นฟอร์มดีมากนะเดมเบเล่นั้นแล้วในเกมปีนี้เก่งด้วยนะโอ้โหถือว่าสุดยอดเลยนะ มาช็อตต่อมาครับ ปิเก้ครับทุ่มมาให้ปิเก้ แล้วบุสเกตยัดมาครับลุกเดยองนะครับกองหน้ามาที่เปรดี้กระชากครับ ไปลุกเดยองอีกทีนึงแล้วข้ามมาที่เดมเบเล่ เปิดข้ามมาเปดี้แปรนิ่มๆเลยครับโอ้โหมันเห็นว่ามันเก่งนะเปดี้นะ คือแบบปี 22 TY คือเก่งแล้วนะตัวนี้นะโคตรเก่งเลยนะ 22 TY บวก5นะ เนี่ยเปิดข้ามไปโอ้โหแปรโล่งๆเลยนะ AI แม่งโคตรดีเลยนะครับ ตอนนี้เตะมุมครับมาที่จอร์เดียบา ลุกเดเอ้ยมาที่เดยองไม่ใช่ลุกเดยองแล้วให้แปรลานปั่นลูกนี้ก็หายไปเลยครับแปรลานตอเลส แฟรงกี้เดยองนะเมื่อกี้ไม่ใช่ลุกเดยอง <laughs> มาไหลให้แปรลานลูกนี้ก็ปั่นเข้าไปเลยนะแปรลานนี่มันเป็นตัวที่ปั่นได้อยู่นะมีความคมนะแต่ว่ายิงไกลนี่ส่วนน้อยที่จะเข้านะได้ประมาณลูกปั่นมากกว่านะ มาครับช็อตนี้ มาที่เปรดี้เขาเช็คล้ำหน้าครับย้อนมาก่อนครับเอลิกาเซียมาให้เดสแล้วข้างบนจอร์ดี้ออบาโล่งครับแล้วเช็คพลาดแล้วลูกนี้เอาบาเปิดข้ามมาเปรดี้หม่งเข้าไปครับผมโอ้โห มันสุดยอดจริงๆนะใน full team นี้นะเปรดี้นี่คือแบบเล่นดีมากเลยนะการทำเกมการขึ้นมาจบสกอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับเปรดี้นะ ตอนนี้เปิดข้ามมาครับเดยองหม่งมาให้เอาบาก่อนครับ จอร์ดี้เอาบามาที่เฟรันชิงกันครับเปรดี้มาโอบาไหลมาเอาบาไหลต่อให้แฟรานแล้วไหลนิ่มๆมาให้โอบายิงเข้าไปครับผมต่อบอลกันเร็วนะบาซ่านะครับก็จนมีพื้นที่ยิงนะโอบายิงโล่งๆเลยนะครับ โอ้โห ต่อมาครับเอาบายัดมาโอบาไปยัง ออกมาเอาบา มากาเซียเดยองมาให้ปิเก้ยิงลูกนี้ติดครับแต่ยังได้ที่เดมเบเล่เปิดข้ามมาโอบาหม่งเข้าไปครับผมสวยงามครับ โอบาเมยังนะครับผมลูกนี้สวยงามเลยนะ เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ฉลับคือแบบว่ามัน ไม่ได้ล้ำหน้านะแล้วพอเปิดมาก็ข้ามหัวกองหลังแล้วถึงโอบาก็หายเลยนะมงเข้าไปฟรีๆตอนนี้ขึ้นเกมมาที่โอบาครับ มาให้เฟรันแล้วทะลุมาถึงโอบาลูกนี้จ่ายติดเสียดายมากถ้าไหลต่อนี้ได้ยิงแน่เลยนะเปดี้นะครับ แล้วได้เตะมุมครับเปดี้ไปเปิดครับมาให้เอาบาเปิดตรงๆมาเดมเบเล่โอ้โหตีลังกาเลยสวยงามครับจากยานอากาศนะ และลูกนี้ค้างคือเขาออกเลยนะครับโอ้โห โอ้ยังสุดนะครับเจอเดมเบเล่ยิงลูกนี้เข้าไปโอ้โหสวยงามเลยนะครับลูกนี้ยิงทีนี้ถือว่าออกเลยนะครับโอ้โห แล้วช็อตนี้ได้เตะมุมอีกแล้วครับ ไหลมาเดยองปั่นลูกนี้ติดบูสเกตแล้วได้ซ้ำเข้าไปครับผมประตูเขาพุ่งไปแล้วนะแล้วบูสเกตลูกนี้คือไม่ล้ำหน้าด้วยนะก็ถือว่าได้ยิงฟรีไปเลยนะลูกนี้ <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงนะ ฟานเดอร์ซานี่หัวร้อนเลยนะยิงพุ่งไปแล้วด้วยนะครับ ช็อตต่อมาครับโอบาเมยัง บางบอลไว้ก่อนมาที่เปดี้บางไว้แล้วนี้โดนจิ้มครับได้ฟาวครับผมโหบังเหลี่ยมบอลดีมากนะ ครองบอลแน่นนะครับแล้วได้ฟรีคิกลูกนี้ระยะนี่ถือว่าไกลอยู่นะครับ ประมาณ31หลานะตามที่บอกนะแล้ว เคลียร์ไปครับเดมเบเล่ไหลมาให้แฟรานตอเลสเต็มข้อนอกกรอบก็เข้าเฉยเลยแบบงงๆนะ คือจริงๆแฟรานมันเป็นตัวที่ยิงไกลไม่ค่อยดีนะแต่ว่าช็อตนี้คือแบบลองยิงดูแล้วแม่งเข้าเฉยเลยนะโอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับลูกนี้นะงงเลยนะตอนที่มันเข้านะครับ คือเหมือนประตูมันเหว่อด้วยนะก็เลยแบบเข้าไปแบบงงๆนะแฟรานตอเลสนะครับ โอ้โห สวยเลยนะแล้วช็อตนี้เป็นช็อตสุดท้ายแล้วครับ อีกฝั่งขึ้นเกมมานะครับ มาขึ้นยังไง ย้อนมาก่อนครับเปดี้จิ้มพลาด ยิงติดบล็อกครับผมแล้วช็อตนี้จะสวนครับ แฟรานมาให้เปดี้แล้วเห็นเดมเบเล่แล้วดูเปดี้จ่ายครับผมโอ้โหตัดทั้งแนวทั้งแผง หลุดมาที่เดมเบเล่ปั่นเข้าไปครับผมนิ่มๆเลยโอ้โห นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับโดยรวม full team บาร์ซ่ายุคปัจจุบันนะถ้าทำเซตนี้ถือว่าเล่นได้เลยนะเล่น rank ได้เลยนะถือว่าตัวบางตัวนี่คือแบบ โอเคนะแต่แดนกลางมาตัวเล็กนิดนึงเน้นแบบว่าต่อบอลอย่าไปเบียดกับอีกฝั่งนะไม่งั้นจะเสียบอลนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครที่ชอบใจการรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม bye bye จุ๊บจุ๊บ
Upside down.